สวัสดีครับ มาเช้าเหมือนเดิมเลยนะก้าว สวัสดีครับพี่เต้
ข้าวสวยไม่ต้องทำหรอก ก้าวมันทำหมดแล้วแหละ
ทำไปครูก็ไม่เห็นอยู่ดี
ใช่ใช่ ครูก็ชมแต่ในก้าวอยู่แล้วปะ
ข้าวสวยครูมา เสร็จหรือยังคะเนี่ย โอ้ เก่งมาก
น้ำ น้ำ ก้าวน้องแกบ่อยมากอะ มันชอบแกเปล่าวะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ แกคิดมากไปหรือเปล่า
เน่ ชอบแกแน่
ครูมา ครูมา
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักทุกคน เอานั่งลงได้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
ครูครับ เดี๋ยวผมช่วยครับ
ครับ เอาไว้ในห้องครูเลย
เอ้ย เก็บดี เก็บดี
เดี๋ยวเราเก็บไปแจ้งครูดีกว่าเว้ย
นี่เก็บไว้ดี หารคนละสอง
เก็บไปแจ้งครูดีกว่า ทำความดีบ้าง
เก็บดี
ไปแจ้งครูไป
แกกลับบ้านไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวเราตามไป
โอเค
ครูครับ ผมเจอตังค์หายครับ
ครับ เจออยู่ที่ไหนครับลูก
อยู่ตรงใต้ต้นอโศกครับ
อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะแจ้งให้นะว่าเป็นของใคร โอเคไหม
ครับ แต่ครูไม่ต้องบอกนะครับว่าผมเจอ
เอ้า ทำไมล่ะ ทำความดีก็ต้องประกาศให้คนรู้สิลูก
ผมแค่อยากทำครับ
อ๋อ โอเค ทำดีมากลูก ขอบใจนะ
ครับ ขอบคุณครับ
สายน้ำทำอะไรอยู่เหรอ
กำลังจะเอาสมุดไปส่งที่โต๊ะครูอะ
ให้เราช่วยป่ะ
อืม ได้สิ ขอบใจนะ แก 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 ฉันรู้แล้วว่าเราจะหาทางออกจากงานนี้ยังไงอะ
ยังไง
แล้วก็เอาสมุดเปล่าไปส่งสิ แล้วก็ไปแอบเอาออกมา แล้วบอกว่าสายน้ำทำของเราหาย
ดีเลย แกเนี่ยคิดไม่ดีได้ดีจริงๆ
ใส่น้ำ ใส่น้ำ เราก็ออกมาสิ อ่ะ นี่นะ
หลังจากที่คุณครูได้แจ้งคะแนนสมุดไปแล้วนะคะ นักเรียนมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครูคะทำไมพวกหนูสองคนถึงไม่ได้คะแนนคะพวกหนูส่งงานแล้วนะคะ
เอาก็เธอไม่ได้ส่งสมุดคุณครูนี่คะ
สายน้ำเธอเอาสมุดของพวกฉันไปใช่ไหม
เออใช่ใช่เธอของพวกฉันไปใช่ไหม ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะ
หรือว่าเธอตั้งใจที่จะแกล้งพวกฉัน
อ่ะเอาละเอาละพอก่อนเดี๋ยวเธอค่อยเอามาส่งคุณครูพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ครูครับผมมีเรื่องจะปรึกษาครับ
ว่าไงจ๊ะก้าว
คือว่าวันนั้นผมมาส่งสมุดช่วยสายน้ำครับ
อือฮึ
แล้วผมเห็นสมุดสองคนนั้นที่หายวางอยู่บนโต๊ะด้วยครับ
อ๋อแล้วเดี๋ยวครูจะไปดูกล้องวงจรปิดให้เองว่าใครพูดความจริงหรือว่าใครพูดโกหกโอเคไหม
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
พวกเธอทำอะไรกับสมุดที่ตัวเองส่งไว้
ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่คะ
ครูอะดูกล้องวงจรปิดมาแล้ว ถ้าวันนั้นก้าวไม่เข้ามาบอกครูนะ ครูก็คงไม่เอะใจหรอกที่พวกเธออะไปให้ร้ายกับสายน้ำ ไปขอโทษเพื่อนเดี๋ยวนี้เลย
สายน้ำเราขอโทษนะ สายน้ำแล้วก็ขอโทษนะ
จำไว้นะคะนักเรียนทุกคน การโกหกเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง ยิ่งการให้ร้ายผู้อื่นเนี่ยมันไม่สมควรทำนะคะ ให้เรื่องราววันนี้เนี่ยเป็นบทเรียน